สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ก็เช่นเคยค่ะครูมิ้นนะคะ ก็จะมาสอนนักเรียนในรายวิชา สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมค่ะ เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องภาษีใครเคยได้ยินคำว่าภาษีบ้างหรือเปล่า
มีค่ะ
แล้วมีใครทราบไหมคะว่า ภาษีเนี่ยมันคืออะไรทำไมเราถึงได้ยินคำนี้กันบ่อยๆเลย วันนี้แหละค่ะครูมิ้นจะมาบอกความหมายของภาษี ไม่ว่าจะเป็นความหมายของภาษี ประเภทของภาษีแบ่งออกเป็นกี่ประเภท หรือความรู้ต่างๆเกี่ยวกับภาษี วันนี้เราจะมาได้เรียนกันค่ะนักเรียน ภาษีนะคะ มีความจำเป็นแก่ตัวนักเรียนมากเลยนะคะ นอกจากตัวนักเรียนแล้วก็ยังมีความจำเป็นกับประชาชนทุกคนเลยค่ะนักเรียน นักเรียนอยากจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ เจ้าภาษีเนี่ยมันคืออะไร ทำไมนะครูมิ้นถึงบอกว่ามันมีความจำเป็นต่อตัวเรา ถ้าอยากรู้แล้วไปฟังกันเลย
ภาษีคืออะไร มีใครรู้บ้าง มาฟังความหมายของคำว่าภาษีกันก่อนเลยนะคะเด็กๆ ภาษีหมายถึง เงินที่รัฐเรียกเก็บจากประชาชนที่มีรายได้ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาประเทศ ในกฎหมายรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ว่า ประชาชนมีหน้าที่เสียภาษีให้แก่รัฐ มาต่อกันที่ความสำคัญของภาษีกันต่อเลยค่ะ ความสำคัญของภาษีข้อที่1เลย การนำเงินภาษีไปใช้จ่ายเป็นเงินเดือนของข้าราชการประจำและข้าราชการการเมือง และเป็นค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา ค่าบริการต่างๆของทางราชการ คราวนี้มาดูกันค่ะว่า มีอาชีพอะไรบ้างนะ ที่ได้เงินเดือนจากการเสียภาษีของประชาชน อาชีพแรกนะคะ ก็คือครูค่ะ แต่ครูในที่นี้จะต้องเป็นครูของโรงเรียนรัฐบาลนะคะนักเรียน อย่างโรงเรียนเราไม่ใช่เป็นโรงเรียนของรัฐบาล โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนของเอกชนค่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูในโรงเรียนเราจะไม่ได้เงินเดือนจากภาษีของประชาชนนะคะ ส่วนอาชีพต่อมาค่ะ ในรูปแบบนี้คืออาชีพอะไรนะ นักเรียนทราบไหมคะ อาชีพต่อมาที่ได้รับเงินเดือนจากภาษีประชาชน นั่นก็คือตำรวจค่ะ ไหนคุณพ่อหรือคุณแม่ของใครประกอบอาชีพรับราชการเป็นตำรวจบ้าง มีไหมคะ และอาชีพต่อมา อาชีพแบบนี้แต่งกายแบบนี้ ถ้าไม่เห็นตัวหนังสือที่ครูมิ้นพิมพ์มา นักเรียนจะทราบไหมคะว่า คืออาชีพอะไร ปรบมือค่ะ คำตอบก็คือ ทหารนั่นเอง ลองมาฟังอีกสักหนึ่งอาชีพนะคะ ก็คืออาชีพพยาบาลนั่นเองค่ะ พยาบาลใส่ชุดสีขาวๆ สวยใช่ไหมคะนักเรียน อาชีพพยาบาลนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพค่ะ ที่ได้รับเงินเดือนจากการเสียภาษีของประชาชน แต่จะต้องเป็นโรงพยาบาลของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชน เหมือนที่นักเรียนเคยเข้ากันนั้น แบบนั้นไม่ได้รับเงินเดือนจากภาษีประชาชนค่ะ มาดูความสำคัญของภาษีในหัวข้อที่2นะคะ ก็คือนำเงินภาษีไปใช้จ่ายในการพัฒนาประเทศ เช่น ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการสร้างถนน โรงพยาบาล อาคารเรียน และจะมีอะไรอีกนั้นมาฟังค่ะ สิ่งแรกเลยก็คือสร้างถนนอย่างที่ครูมิ้นบอกไปเมื่อสักครู่นะคะ รัฐบาลนะคะนำเงินจากภาษีประชาชนมาสร้างถนน เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับผู้คนในประเทศ สิ่งต่อมาก็คือสร้างโรงเรียนนั่นเองค่ะ แต่โรงเรียนนะคะนักเรียนจะต้องเป็นโรงเรียนของรัฐบาลนะคะ ที่จะได้เงินภาษีของประชาชนมาสร้างค่ะนักเรียน นักเรียนสงสัยกันไหมคะว่า แล้วโรงเรียนผไทอุดมศึกษาของเราที่นักเรียนกำลังศึกษาอยู่นั้น เป็นโรงเรียนที่ได้รับเงินภาษีจากประชาชนมาสร้างหรือเปล่า นักเรียนทราบไหมคะ คำตอบก็คือไม่ใช่นะคะนักเรียน เพราะว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนเอกชนค่ะ ไม่ใช่โรงเรียนรัฐบาล เพราะฉะนั้น
โรงเรียนของเราจึงไม่ใช่โรงเรียนที่สร้างมาจากเงินภาษีของประชาชนค่ะ
แต่ก็ยังมีโรงเรียนอีกหลายแห่งเลยนะคะ ที่สร้างขึ้นมาจากเงินภาษีของประชาชน ตามต่างจังหวัดและในกรุงเทพมหานครของเรา มีหลายโรงเรียนเลยค่ะนักเรียน เหตุที่รัฐบาลจะต้องสร้างโรงเรียนขึ้นมามากมายนั้น ก็เป็นเพราะว่าจะได้ส่งเสริมให้เด็กๆทุกคนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงนั่นเองค่ะ และสถานที่ต่อมาที่สร้างขึ้นโดยเงินภาษีของประชาชนก็คือสร้างโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ โรงพยาบาลของรัฐบาลนะคะ มีหลายแห่งให้เราเข้าไปเลือกใช้บริการได้เลยค่ะนักเรียน แต่ก็จะมีโรงพยาบาลบางแห่งนะคะนักเรียนที่ไม่ใช่โรงพยาบาลที่สร้างขึ้นมาจากเงินภาษีของประชาชน มีอะไรบ้างนักเรียนทราบไหมคะ มีนักเรียนหลายคนเลยนะคะ ที่เคยเข้าไปรับบริการจากโรงพยาบาลที่ไม่ใช่โรงพยาบาลที่สร้างขึ้นมา จากภาษีของประชาชน นั่นก็คือโรงพยาบาลเอกชนนั่นเองค่ะ ใกล้ๆโรงเรียนของเราก็มีโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะ นักเรียนนึกออกไหมคะว่าคือโรงพยาบาลอะไร อีกสถานที่นะคะก็คือสร้างสถานีตำรวจนั่นเองค่ะนักเรียน สถานีตำรวจนะคะ มีไว้เพื่อให้เป็นสถานที่ที่ไว้จับกุมผู้ร้ายต่างๆนำมาลงโทษนะคะนักเรียน สถานีตำรวจนะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อให้บรรเทาทุกข์แก่ประชาชนนั่นเองค่ะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้ต่อมาก็คือ ประเภทของภาษีนั่นเองค่ะ ภาษีนะคะ จะแบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะ คือภาษีทางตรง และภาษีทางอ้อม เรามาเรียนรู้ทีละประเภทกันเลยนะคะ ภาษีทางตรง คือ ภาษีที่เรียกเก็บจากผู้เสียภาษีโดยตรง เช่น ภาษีเงินได้ แบ่งเป็น ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้นิติบุคคล ตัวอย่างเช่น ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เรียกเก็บจากผู้ที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด ผู้ที่มีรายได้ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดนะคะนักเรียนก็จะต้องเสียภาษีค่ะ แต่ตัวนักเรียนเองก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีรายได้จากผู้ปกครองนะคะ แต่รายได้ที่นักเรียนได้รับนั้นยังไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนด เพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนยังไม่ต้องเสียภาษีค่ะ มาดูเกณฑ์กันนะคะว่า ผู้ที่มีรายได้เท่าไรถึงจะต้องเสียภาษี ตัวอย่างเช่น ผู้ที่มีเงินรายได้สุทธิต่อปี 0 บาท ถึง 150,000 บาท ถือว่ายกเว้นภาษีไม่ต้องเสียภาษีนะคะ แต่ผู้ที่มีเงินรายได้ต่อปีตั้งแต่ 151,001 บาท ขึ้นไป แบบนี้จะต้องเสียภาษีค่ะ ซึ่งการเสียภาษีนะคะ ของแต่ละบุคคลจะไม่เท่ากัน นักเรียนสามารถดูได้ตามตารางที่ครูมิ้นขึ้นให้นักเรียนดูได้เลยค่ะ ในส่วนของภาษีเงินได้นิติบุคคล เรียกเก็บจากเงินได้ของกิจการ ผู้มีหน้าที่เสียภาษี ได้แก่ บริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล นิติบุคคลที่ไม่ต้องภาษีเงินได้ เช่น กระทรวง ทบวง กรม องค์การของรัฐบาล หรือสหกรณ์ และนี่ก็คือบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่จะต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ 2. ภาษีทางอ้อม คือภาษีที่ผู้เสียภาษีสามารถผลักภาระให้ผู้อื่นได้ เช่น ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีโรงเรือน ภาษีศุลกากร ภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีสรรพสามิต ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีมูลค่าเพิ่ม คือ ภาษีที่เก็บจากผู้ซื้อสินค้าและบริการ เช่น เสื้อผ้า อาหาร สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ หรือลองสังเกตดูง่ายๆนะคะนักเรียน ลองสังเกตใบบิลค่าน้ำค่าไฟ ที่ผู้ปกครองของนักเรียนนั้นจะได้ทุกเดือนนะคะนักเรียน นักเรียนลองสังเกตดูด้านล่างนะคะ จะมีเขียนว่าภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% นั่นแหละค่ะ ก็คือภาษีที่รัฐบาลเรียกเก็บจากประชาชน ภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีบำรุงท้องที่ เรียกเก็บจากผู้ที่มีที่ดิน เพื่อเป็นรายได้ขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ผู้มีหน้าที่เสียภาษี คือเจ้าของที่ดิน โดยจัดเก็บจากที่ดินที่ใช้ประโยชน์เพื่อการปลูกบ้านอยู่อาศัย ทำการเกษตร และที่ดินว่างเปล่า ต่อมานะคะ ภาษีโรงเรือน ภาษีโรงเรือน ภาษีที่เรียกเก็บจากเจ้าของโรงเรือน หรือสิ่งปลูกสร้าง ภาษีสรรพสามิต ภาษีสรรพสามิต คือ ภาษีที่เก็บจากสินค้าที่ผลิต หรือนำเข้าจากต่างประเทศ และสินค้าฟุ่มเฟือย เช่น น้ำหอม บุหรี่ เครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์ เป็นต้น ต่อมานะคะ สินค้าและบริการที่รัฐจัดให้แก่ประชาชน สาธารณูปโภคที่รัฐบาลจัดให้แก่ประชาชน จะมีอะไรบ้างนั้นมาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกก็คือไฟฟ้าค่ะนักเรียน ไฟฟ้านะคะ สามารถอำนวยความสะดวกให้แสงสว่างแก่เราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะนักเรียน ซึ่งในสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ เวลาอยากได้แสงสว่างในตอนกลางคืน ก็จะต้องจุดเทียน หรือจุดตะเกียง ทำให้เกิดไฟไหม้ได้บ่อยครั้งเลยค่ะ ต่อมานั่นก็คือน้ำประปา น้ำประปานะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิต ในสมัยอดีตนะคะนักเรียน เรายังไม่มีน้ำประปาใช้ เราจะต้องอาศัยน้ำฝนค่ะนักเรียน แต่ฝนก็ไม่ใช่ว่าจะตกทุกวันหรือมีน้ำฝนเพียงพอต่อความต้องการของมนุษย์เรานะคะ บางครั้งก็อาจจะไปอาบน้ำจากน้ำในลำคลอง ในแม่น้ำ แต่แม่น้ำเหล่านั้นก็ไม่ใช่ว่าจะสะอาดเหมือนกันทุกที่นะคะ
สิ่งต่อมาก็คือโรงเรียนค่ะ เพื่อช่วยให้ประชาชนมีความรู้นั่นเอง การสร้างโรงเรียนถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะนักเรียน เพราะจะสามารถทำให้เด็กๆหรือประชาชนในประเทศไทยของเราได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงค่ะ เพราะประเทศไทยของเรานะคะ เชื่อว่าเยาวชนต่างๆเหล่านี้นะคะ จะไปเป็นกำลังที่สำคัญในการช่วยพัฒนาประเทศชาติในอนาคตภายภาคหน้าได้ เพราะฉะนั้นการศึกษาถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะนักเรียน
ต่อมานะคะก็คือการสร้างถนนสะพาน สิ่งนี้อย่างที่เรารู้กันดีค่ะว่า สร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจร การเดินทาง การคมนาคมต่างๆนั่นเองค่ะนักเรียน เพราะในสมัยก่อนนะคะ เรานิยมเดินทางกันโดยเรือและเดินทางกันทางน้ำค่ะนักเรียน ซึ่งไม่สะดวกในการเดินทางเลยนะคะ ติดตั้งแสงสว่างตามท้องถนน สิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะนักเรียน เพราะถ้าหากว่าเราเดินทางในเวลากลางคืนแล้วแสงสว่างจากไฟด้านหน้ารถของเราไม่เพียงพอ ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเรามีแสงสว่างบริเวณท้องถนนดังภาพ ก็จะทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งกีดขวาง หรือถนนเส้นข้างหน้าที่เราจะเดินทางไปได้อย่างชัดเจนค่ะ
เขื่อนเก็บน้ำ นักเรียนทราบไหมคะว่าเขื่อนเก็บน้ำนั้นมีประโยชน์อย่างไร เขื่อนเก็บน้ำนั้นนะคะ มีประโยชน์ก็คือ เราจะกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้งของเรานั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าหน้าแล้งมาถึง เราก็สามารถปล่อยน้ำจากเขื่อนเก็บน้ำนี้มาใช้ในการอุปโภคบริโภค หรือทำการเกษตรได้ โรงพยาบาลนะคะ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งค่ะ ที่สร้างขึ้นมาเจากภาษีของประชาชนนะคะ โรงพยาบาลของรัฐมีมากมายหลายแห่งเลยค่ะ เราสามารถเข้าไปใช้บริการได้อย่างสบายเลยนะคะนักเรียน โดยที่เราสามารถเลือกได้เลยค่ะว่า เราจะเข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งไหน แต่ส่วนใหญ่คนก็จะเข้าไปรักษาดังโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านของเรานั่นเองนะคะ เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้เลยค่ะ และการรักษานะคะ ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แพงเลยค่ะนักเรียน เราจะเสียแค่ 30 บาทค่ะ ตามโครงการ 30 บาท รักษาทุกโรค นักเรียนเคยได้ยินคำนี้กันบ้างไหมคะ และทั้งหมดนี้ก็คือตัวอย่างสินค้าและบริการที่รัฐจัดให้แก่ประชาชนนั่นเองค่ะนักเรียน ในส่วนของบทบาทของประชาชนในการเสียภาษี จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนั้น มาดูกันได้เลยค่ะ ข้อที่ 1 เพื่อให้รัฐนำเงินภาษีไปใช้ในการพัฒนาประเทศ 2. พัฒนาด้านการศึกษาของคนไทย ข้อที่ 3 พัฒนาด้านสาธารณสุข 4. พัฒนาด้านสวัสดิการให้แก่ประชาชน 5. สร้างสถานที่ทางด้านการนันทนาการต่างๆ ถ้าทุกคนที่มีรายได้เสียภาษีให้แก่รัฐ จะช่วยให้ประเทศชาติพัฒนาและมีความเจริญก้าวหน้า
ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะ ตัวนักเรียนจะเป็นผู้ที่มีรายได้ไม่ถึงตามเกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนดนะคะ แต่เมื่อนักเรียนโตขึ้น รายได้ของนักเรียนก็จะเพิ่มมากขึ้น และถ้าวันหนึ่งสมมุติว่ารายได้ของนักเรียนมากขึ้น ตามเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด นักเรียนอย่าลืมไปเสียภาษีกันด้วยนะคะ เพราะถ้านักเรียนหลีกเลี่ยงการเสียภาษีนั้น ก็จะหมายความว่าตัวนักเรียนทำผิดกฎหมายนะคะสำหรับวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ